ปล่อยแมวปล่อยหมา ทิ้งไว้ที่วัด มีความผิดตามกฎหมายหรือไม่ ปล่อยแมวปล่อยหมา ทิ้งไว้ที่วัด มีความผิดตามกฎหมายหรือไม่สวัสดีครับทุกฟังครับสวัสดีกับผมดรชาลอนะครับในช่วงของสาระกฎหมายประจำตัวรอบๆตัวของเรานะครับเช่นเดิมนะฮะพบ กับ ช่องดร.ปรัชญาได้นะครับ มีประเด็นเรื่องของการที่ นะฮะตอนแรกๆก็รักหมารักแมวนะครับอยากเลี้ยง แต่อยู่ไปอยู่มาแล้วเลี้ยงไม่ไหว <laughs> ด้วยสถานะทางสังคมหรือบ้านไม่เหมาะที่จะเลี้ยงสัตว์จะทำยังไงดีดังนั้นก็เลยเอาหมาหรือแมวเนี่ยไปทิ้งไว้ที่วัดเนี่ยทีนี้ ประเด็นก็คือว่า มันจะมีความผิดตามกฎหมายหรือไม่ น่าคิดน่าสนใจนะฮะ ตามพระราชบัญญัติ ป้องกันเรื่องของการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิการสัตว์พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา ยี่สิบสาม และมาตรา สามสิบสอง สรุปได้ว่าการนำหมาแมวหรือสัตว์อื่นใดไปทิ้งไว้ที่วัด ไม่ใช่เป็นการทารุณกรรมสัตว์เพราะไม่ได้ทำให้สัตว์เจ็บป่วยหรือทุกข์ทรมาน แต่เป็นการที่เจ้าของปล่อยละทิ้งหรือกระทำการใดให้พ้นไปจากการดูแลของตนโดยไม่มีเหตุอันควร อันเป็นความผิดต่อการจัดสวัสดิภาพของ สัตว์ ดังนั้น การปล่อยหมาปล่อยแมวไว้ที่วัดเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์ แต่เป็นเรื่องของการปล่อยละทิ้งหรือกระทำการใดๆให้สัตว์พ้นจากการดูแลของตนนะฮะต้องโทษ ปรับไม่เกิน สี่พัน เอ่อ สี่หมื่น บาท นะฮะแต่ว่านะฮะปล่อยหมาปล่อยแมวนะครับ <laughs> ถ้าชี้ได้นะครับว่าใครเอาไปปล่อยนะครับ มีอัตราโทษนะครับปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท แต่ทีนี้ถ้าเอาเมียไปปล่อยวัดเฮ้ย <laughs> ถ้าเอาเมียไปปล่อยวัดได้ไหม เอ่ออันนี้ไปเคลียร์กันเองนะฮะถ้าเอาเมียไปปล่อยวัดเนี่ยกลับมาจะหัวแตกหรือฟันหักนะครับกรามเบี้ยว ก็แล้วแต่ บุญใครบุญกันนะครับอย่าลืมนะฮะปล่อยหมาปล่อยแมวมีโทษจำคุกเอ่อไม่มีโทษจำคุกครับปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทแต่ถ้าปล่อยเมียไปเอ่อปล่อยเมียที่วัดเมื่อไหร่ ตัวใครตัวมันนะครับ